สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเต้าหู้ ที่เป็นปั้นเป็นก้อนกับผสมกับ กุ้ง แล้วก็หมู แล้วเดี๋ยวจะมาปั้นเป็นก้อน แล้วก็ทำน้ำจิ้มราดอีกทีหนึ่ง เป็นอาหาร healthy เต้าหู้นี่ก็คือเต้าหู้แบบ โทฟูปกติเลยค่ะ แบบออร์แกนิกก็ได้ เป็นเต้าหู้ขาวบ้านเรานั่นแหละ เต้าหู้ขาวบ้านเราแบบนี้ เดี๋ยวจะมาขยำให้มันเข้ากันกับเนื้อหมู นี่ได้หั่นไว้แล้ว เดี๋ยวหมูตัวนี้ได้หมักไว้แล้ว หมักกระเทียมพริกไทยรากผักชีอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเด็กก็ต้องเอามาเพิ่มอีกก็คือ chop ก็คือสับกุ้งเพิ่มเข้าไป แล้วก็ แครอท หอมใหญ่ แล้วก็ ต้นหอม ขาดไม่ได้ก็คือกระเทียม จริงๆมันต้องมีปกติเดียจะทำมันจะมี เขาเรียกอะไรวะ ขิงด้วยนะ แต่ว่าบันนี้ขิงหมด เนี่ยเดี๋ยวก็จะเอา เต้าหู้เนี่ย ซื้อมาจากร้าน มาขยำ ขยำให้เข้ากันกับ แล้วก็เอาพวกหมูลงไป หมูบด มาบดเองค่ะ เพราะว่า ซื้อมาบางทีเขาก็ไม่บดให้ เราก็แบบไปซื้ออันที่เขาบดเขาก็ชาร์จเพิ่ม แล้วก็เลยซื้อเครื่องบดมาทำเอง ง่ายเดี๋ยวเอาเป็นพวกเนื้อกับกุ้งเนี่ย ขยำให้เข้ากันก่อน ขยำให้เข้ากันก่อน คือหมูตัวเนี้ยเดี๋ยวผสมไว้แล้วนะ ผสมเครื่องนิดนึงก็คือใส่พวกรสดีกระเทียมพริกไทย แต่ว่าตัวเดียวก็จะ ผสมเพิ่มอีกรอบนึง ขยำให้มันเข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขยำแป๊บนึง ตอนนี้ก็คือขยำได้ที่แล้ว เดี๋ยวนี้ก็จะเอาพริกไทย อันนี้เป็นกาลิก ที่ว่าเขาบดมาแล้วค่ะ เป็นกาลิกผง กระเทียมผงใส่อีกรอบนึง แล้วก็ พริกไทย ใส่อีกรอบนึง เดี๋ยวจะใส่ก่อนนะ ไม่มีคนถือกล้องอ่ะ ก็เลยแบบต้องเขย่า เดี๋ยวใส่ตัวนี้ก่อน ซื้อมาทีเป็นขวดใหญ่ๆแบบนี้เลย
If you're just joining in, this is the tail end of the rally
ใส่เยอะจัง
scheduled today for January the 6th.
ใส่ไปเถอะค่ะ
With a joint
เรากินเอง ไม่ต้องห่วงเครื่อง
here in the Capitol building.
ใส่ผักลงไป
In front of us here is the National Guard troops
ใส่ผักลงไปให้หมด เปิดเตาไว้รอๆกันลืม
who are kicking people away from the Capitol.
เต้าหู้ขาวบ้านเรานะคะ ไม่ต้องนี่มันมีแต่แบบนี้ที่นี่ เดี๋ยวจะใส่พริกไทยแป๊บนึง
Curfew today for 6 p.m. So here,
ใส่พริกไทยแป๊บนึง ไม่มีคนถือกล้องให้อ่ะ ต้องใส่เอง เดี๋ยวใส่พริกไทยแป๊บนึง ตอนนี้ดีก็ใส่กระเทียมพริกไทยลงไปแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตมันโทฟูมันค่อนข้างที่จะไม่มีน้ำมันเลย ก็เลยต้องใส่ olive oil ลงไปนิดหน่อย
Version of it at home.
olive oil ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ
Turn it off.
ใส่ไม่ต้องเยอะ
Their lives,
ใส่ให้มันพอมีความชุ่ม เพราะว่าหมูเราก็แบบค่อนข้างที่จะแบบ หมูเราก็ไม่หมูไม่ติดมันอีก ก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดหน่อย
All right, thank you so much. Yeah, so again, the National Guard is starting to push us back further.
น้ำมันหอยไม่มีไม่ต้องใส่ซีอิ๊วหวานลงไปนิดนึง
Another kind of barricade behind us.
ซีอิ๊วหวาน come on ซีอิ๊วหวานเปิด
We're actually in a bit of a tight spot.
ซีอิ๊วหวาน
National Guard, we actually have a
ซีอิ๊วหวานนิดหน่อย
Oh, wow. Hey, you know what? Come to think of it, this is a full year protest.
ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะมันต้องเน้นจืด เพราะเราต้องแบบ เราจะทำน้ำจิ้มราดเข้าไปอีก แล้วก็ใส่คนอร์ผงไปนิดหน่อย สัก
Let's go talk to some more people.
นิดนึง
I'm okay.
เดี๋ยวมันจะใส่คนอร์ผงค่ะ
Would you like?
ไม่ใส่น้ำตาลเนาะ ใส่อย่างละนิดละหน่อย สังเกตได้ไม่ได้ใส่เยอะนะ
Were you here when they breached the Capitol?
ใส่เพราะมันมีรสชาติค่ะ คนกินจะไม่อยากซะก่อน มันก็ healthy แหละ แต่ว่ามันไม่ต้องถึงขนาดแบบ 100% ให้มันมีรสชาตินิดนึง แล้วก็ขยำลงไป
Do you think the police response was it excessive, justified,
ขยำมันลงไป เปิดทีวีเสียงดังแท้พ่อใหญ่สมิธนี่ไหม แต่ถือดาดีแท้ บ่นผัว มีคนเดียวเลยให้บ่น ทีนี้เราก็จะมาปั้นเป็นก้อนนะจ๊ะ เราก็จะมาปั้นเป็นก้อน ขออนุญาตพักนิดนึง โอเค ปั้นเป็นก้อน
So what would you tell people? Because the mainstream media will probably spin this the entire protest probably as an attack on democracy. What would you tell people?
ตอนนี้เด็กก็ทอดแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวมาทอดให้มันเหลือง ก็เหลืออีกอยู่นะ แต่อันนี้จะทำก้อนเล็ก อันนี้ทำก้อนใหญ่ เดี๋ยวเราทำสลัดผสม ทำสลัดด้วยแล้วก็ กินกับสลัดก็อร่อยนะคะ กินกับซอสหรือว่ากินกับซุปก็อร่อย รสชาติมันก็ไม่ จืดๆหน่อย ก็ไม่จืดนะ เพราะว่าเราใส่เครื่องปรุงไปเยอะ มันก็จะมี texture ของ หอม แครอทอะไรเงี้ย กุ้งอะไรเงี้ย หมูเด้งเงี้ย โหย สองสามอย่างนี้ก็อร่อยแล้วจ้า เดี๋ยวเข้ามาดูกันต่อจ้า ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้ว ก็จะหน้าตาประมาณนี้ กินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเราอาจจะเป็นน้ำจิ้มไก่ก็ได้ ถ้าเรายัง หรือว่าน้ำจิ้ม สุกี้ก็ได้ หรือว่าน้ำจิ้มของสปริงโรลก็ได้ ตอนนี้ก็กินกับสลัด สลัดจานโตๆแล้วก็ มี เต้าหู้ เต้าหู้ก้อนของเรา ไม่รู้เรียกอะไร คือประยุกต์อ่ะ คือทำกินเองอะไรเงี้ย แล้วมันก็อร่อยดีอะไรเงี้ย เป็นอาหารค่อนข้างที่จะ healthy นิดนึง เพราะมันมีเต้าหู้ มีหมูนิดหน่อย มีกุ้งนิดหน่อย อย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วก็มาปั้น แล้วก็มาทำแบบประมาณนี้ เราไปดูที่กระทะอีกรอบ เนี่ย อันนี้ก็คือ ทำทีเยอะ เพราะว่า เวลาไปทำงานไม่ต้องอะไรมาก คือก็แบบเอาไปกินที่ทำงานได้อะไรเงี้ยค่ะ กินง่ายๆอะไรเงี้ย หมดแต่ เรียกสามีจะไม่ทิ้ง ก็คืออาหารกลางวันเป็นอาหารกลางวันได้อะไรเงี้ย ไม่มีคนตั้งใจให้ ก็จะลำบากนิดนึง โหสีสวยมาก ใส่แอปไป เดียก็กินตรงนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเดียจะใช้ซอสที่เผ็ดหน่อย เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด <laughs> คือเราไม่ได้คลีนขนาดนั้น โอเคป่ะ ให้ลุงคลีนอยู่คนเดียว อันนี้ไม่ใช่อาหารคลีนนะ แต่เป็นอาหารที่แบบเหมือนกับ healthy นิดนึงค่ะ เต้าหู้ กินเต้าหู้ยังไง บางคนก็บอกเต้าหู้มันไม่มีรสชาติ ก็ทำให้มันมีรสชาติสิ แต่ไม่ต้องถึงขนาดรสชาติแบบอู้ฟู่อาฟ้ามาก รอถามลุงนะ แซ่บบออะไรเงี้ย
She doesn't mean protesting. She means riot. She's given us enough contextual clues over time that she knows that violence is okay when it's their kind of violence. Look, in the last 2 years, Trump has been in Portland, in Seattle, in Los Angeles, in San Francisco, in New York.
ชิมดิ
He's been to Constantly, from Antifa and Black Lives Matter
I don't think I can eat all this.
burning down
I can save for myself.
people on the street. We know about the crime
It's fine. Taste okay?
now in all of these cities and good
Yeah.
แซ่บบ่ Taste good, right?
states, right?
Yep.
Healthy tofu.
Many of these are real.
You can say something in my video. เอาเอาเอาไอไอเพิ่นว่า อันนี้คือน้ำสลัด น้ำสลัดก็คือเดี๋ยวก็ทำแบบประมาณ olive oil อะไรเงี้ย มะนาว pepper แล้วก็เดี๋ยวจะพาทำน้ำสลัด
Part of the frustration is people are going, it's
ไอ ไอคอกไอแคกไอ กระดอกกระแดก
again, that's not an excuse. It's just an explanation of the reality.
Too healthy, but I think I like it taste smooth.
Yeah, it's fine.
Taste good. ฝรั่งกินยากค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำแบบ healthy ผสมกับไม่ healthy มาก มันก็จะกินง่ายขึ้น ส่วนมากฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยกินเต้าหู้กัน ก็เราก็มาประยุกต์ทำเอาอย่างเงี้ย เป็นเมนูง่ายๆ ที่ลุงก็กินง่ายสำหรับคนที่แบบพวกอะไรนะที่แบบอยากลดหุ่นหรือว่าอยากที่แบบลดคอเลสเตอรอลอะไรเงี้ย คือเราไม่ได้ใส่เยอะมากอะไรเงี้ย แกก็กินของแก Good. Alright. Perfect. Thanks, Tan.